ตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
เป็นไมค์ราคาถูก
อือฮึ
ที่พวกผมเนี่ยทำคอนเทนต์มาเนี่ยให้ความไว้วางใจในเรื่องของประสิทธิภาพการส่งสัญญาณนะครับ เสียงไม่หาย แล้วก็ในเรื่องของเสียงการตัดเสียงรบกวนเนี่ยได้ดีมากๆ
อย่างเช่นคู่นี้
คู่นี้ไม่ถึงพัน
มันราคามันเท่าไหร่นะ ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันครับ900กว่าบาท
900กว่าบาทแต่ถ้าในกรณีที่เราจะต้องการใช้หลายตัว
หลายตัวนะครับเซตนี้อยู่ที่
เป็นเซตนี้อยู่ที่
1,300 กว่าบาทแค่นั้นเอง
ตอนนี้ผมเดินห่างลองคุยกันเป็นไงเป็นแบบนี้เนาะ
เป็นแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงพวกเราด้วยซ้ำ
อ่า อ่า ครับผม
นี่ก็คือเราต้องเอาตัวนี้มาแก้ปัญหา
ทีนี้
นะเดี๋ยวลองดูครับพี่
โอเคลองดูอันนี้
ไทซีนะ
มันจะมีหลายไทป์เนาะ
อ่า
ใช่
โทรศัพท์ผมไทป์ C พอดี
ครับ
โทรศัพท์น้องๆใช้ไทป์เหมือนกัน
ใช่ไทซีกันหมด
ใช่ครับ
โอเคทีนี้ผมจะลองเสียบนะครับแสดงว่าจะได้ยินกับของน้องทั้งสองคน
ถูกต้องครับ
แต่จะไม่ได้ยินเสียงผมนะ
โอเค
แล้วผมจะเดินถอยไปเนาะเริ่มเสียบ
กดเปิด
กดเปิดมี
แล้วนะ
กดเปิด
อันนี้ต้องกดเปิดด้วยไหม
กดเปิดครับ
ค้างครับ
อันนี้คือขึ้นสีฟ้ามาแล้ว
ไม่ต้องครับไม่ต้อง โอเคมาแล้ว
สีฟ้ายังไม่ตัดเสียงรบกวนเนาะ
สีฟ้าก็ยังไม่ตัดเสียงรบกวนตอนนี้
อ๋อ
อืม
ทุกคนจะได้ยินเสียงพวกเราจากไมค์
อือฮึ
ใช่
นะครับเสียงชัดเจนมากแต่จะมีเสียงรบกวนเข้ามา
เดี๋ยวเราหนีบนะปงเลย
อืม
โอเค
แต่เสียงจะชัดเจนนะครับ
ถ้าสมมติว่าต้องการตัดเสียงทำยังไง
ตัดเสียงรบกวนนะครับ จะมีปุ่มสีฟ้าๆนะครับ ตรงนี้นะครับให้กดหนึ่งครั้ง
อือฮึ ครับ
ปั๊บนะครับ จะมีปุ่มสีเขียวไฟสีเขียวขึ้นมาแทนสีฟ้า
เขียวค้าง
ครับผม
นะครับ
คือเขียว
นี่คือตัดเสียงรบกวน
ตัดเสียงรบกวนแล้ว
จะไม่ได้ยินเสียงมอไซค์เลยครับที่วิ่งไปเมื่อกี้ เนี่ยวิ่งผ่านเมื่อกี้คือแทบจะไม่ได้ยินเสียงมอไซค์เลย
อ๋อ
จะได้ยินเสียงพิธีกรหรือพวกเราสองคนนะครับ ชัดเจน
ต่อไปผมจะเดินห่างจากน้องประมาณ 4-5 เมตรเนาะ
นะฮะ
พี่ประกรณ์เดินขับเข้าไปเลยครับ ไกลขึ้นไกลขึ้นเห็นไหมโลเทสเอาเดี๋ยวลอง
ครับ อันนี้ประมาณ3-5 เมตรแล้วครับตอนนี้
บางตัวแค่หันสัญญาณขาดแล้วนะ
6 เมตรแล้วฮะ ตอนนี้
บางตัวแค่หันสัญญาณ
อันนี้
สัญญาณ
7-8 เมตรแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียงก็ยังได้เสียงมอไซค์นะครับที่เข้ามานะครับ
ยังได้ทั้งคู่ครับยังได้ทั้งคู่ฮะ
ก็อาจจะไม่เข้า
หมุนตัวหมุนตัวหน่อยดอน
นั่นครับ
หมุนตัวหน่อย
พี่ประกรณ์นะครับ
นะฮะ
แพนเข้าไปก็มีมอไซค์วิ่งผ่าน แต่แทบจะไม่ได้ยินเสียงมอไซค์เลย ได้ยินเสียงพวกผมชัดเจนไหมฮะ
นี่ครับ
ผมว่าชัดเจนแน่นอนนะครับนี่คือในระยะที่แบบ
ชัดเจนชัดเจน โอเคแล้วทำคอนเทนต์นี่คือขนาดนี้โอเคแล้ว
คือไม่ ใช่
คือบางทีเราไม่ได้เดินไปไกลเพราะว่ามุมกล้องมันก็ไกลอย่างเงี้ยแต่ขอผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเวลาหัน
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะไม่หาย
มันไม่หาย
คือสิ่งตัวเนี้ยที่ชอบที่คุณชอบว่าหันแล้วไม่หายใช่ไหม
บาง เออ
ใช่เพราะว่าหนึ่งคือผมเนี่ยเหมือนผมทำเกษตรใช่ปะทำคลิปเกษตร
เออ
ผมก็ต้องใส่แบบนี้ไหม
นะฮะ
แล้วกล้องตั้งอยู่ปุ๊บผมอาจจะขุดนู่นหยิบนู่นหยิบนี่
ใช่เราไม่ได้อยู่หน้ากล้องตลอด
สัญญาณอาจจะหาย แต่ตัวนี้ไม่หายครับ
อ่าฮะ อืม
ตัวนี้ไม่หายเลย
ไฮไลท์เลยตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
1,300 กว่าบาทนะครับบางคนอาจจะได้โปรได้ช่วงลดนะครับ
300
ราคาก็อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ
อันนี้คือสองตัวแต่บางคนทำคอนเทนต์แค่คนเดียวตลอดอย่างเงี้ยเอาไปคู่หนึ่งเท่าไหร่ดอน
อือฮึ อือฮึ ไอ้คู่หนึ่งประมาณไม่ถึงพัน
อืม
ไม่ถึงพันคู่หนึ่งก็คือจะมีแค่นี้ตัวหนึ่งแล้วก็ส่ง
เดี๋ยวผมถอดนะให้พี่ถอดนะ
รับสัญญาณตัวหนึ่ง
ครับครับ
เราถอดออกมาแล้วตอนนี้คือเสียงปกติแล้วไม่ได้ใช้ไมค์ละ
ฮะ เสียงปกติแล้ว
ไม่ได้ใช้ไมค์
อือฮึ
ถ้าในกรณีที่แบบใช้คนเดียวไม่ต้องใช้สองไมค์อย่างเช่นคู่นี้
คู่นี้ไม่ถึงพัน
มันราคามันเท่าไหร่นะ ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันครับ900 กว่าบาท
900กว่าบาทแต่ถ้าในกรณีที่เราจะต้องการใช้หลายตัว
หลายตัวนะครับเซตนี้อยู่ที่
เป็นเซตนี้อยู่ที่
1,300 กว่าบาทแค่นั้นเอง